สวัสดีอีกหนึ่งวันที่ปารีสนะครับ วันนี้เรามาเที่ยวดิสนีย์แลนด์ แต่ตอนนี้เรายังนั่งอยู่ในสถานีอยู่เพราะว่าฝนมันตกนั่นเองนะครับ คือดันมาวันฝนตก แต่ช่วงนี้คือฝนที่ปารีสอ่ะตกทุกวันนะครับ แต่เมื่อวานยังพอมีแดดออกบ้าง แต่ตอนนี้คือแบบไม่มีแดดเลยนะ เดี๋ยวว่า เราจะพาทุกคนไปเที่ยวดิสนีย์กัน ซึ่งตอนเนี้ยมันประมาณห้าโมง เรามาถึงที่สถานีรถไฟที่ปารีสอะประมาณห้าโมงเช้ากว่าๆนะครับ ก็ตอนนี้เราซื้อตั๋วมาแล้ว นี่ตั๋ว ซื้อมาจาก เค เค Day สามารถใช้ตั๋วนี้ยิงเข้าได้เลยนะครับ เดี๋ยวสักพักจะไปต่อแถวกัน เดี๋ยวไปดูด้านในครับว่ามีอะไร แต่วันนี้น่าจะเล่นได้ไม่เยอะหรอก เพราะว่าฝนมันตก น่าจะไปถ่ายรูปแล้วก็หาที่อุ่นนั่ง <laughs> โอเค เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันครับ ร่มแบบเล็กมาก เข้ามาด้านในแล้วเขาก็จะมี shop ให้ซื้อของอุปกรณ์ prop ต่างๆสำหรับถ่ายรูปนะครับ ตรงทางเข้าทางออกเลย แล้วก็เหมือนของฝากอะไรเงี้ย คือถ้าใครมาก็ มาหาเลือก prop ในนี้ได้ มีแก้วถูกไหมเนี่ย ไม่น่าจะถูก ตรงนี้มี หูมิกกี้เมาส์ ตอนนี้เราก็เข้ามาด้านในแล้วนะครับ ฝั่งนี้ ตอนนี้แดดเริ่มออกแล้ว แต่เดี๋ยวสักพักฝนน่าจะตกอีกเพราะว่า วันนี้มันแบบครึมๆทั้งวัน
อ้าว ออกมาข้างนอกแล้วเนี่ย
อยู่ตรงหมี
ออกมาทะลุทะลุไปฝั่งนี้
วันนี้เราจะไปเล่นตรงไหนบ้าง ที่ตั้งใจมาวันนี้
จุดแรกที่เราตั้งใจจะมาคือตรงนั้นเลยค่ะ The Hollywood Tower
Hollywood Tower
ใช่ เพราะว่า อ่าเครื่องเล่นเนี่ยนะคะ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากหนังเรื่อง The Twilight Zone
ไม่รู้จัก
The Twilight Zone คือ
<laughs> ยังไม่เคยดู
เนื้อเรื่องมันเหมือนกับว่า มันเป็นโรงแรมใช่ไหม แล้วก็เป็นโรงแรมที่ขายดีมาก
อืม
ลูกค้าเยอะมาก ทีนี้ทีเนี้ยวันดีคืนดีมีลูกค้าอยู่ห้าคนเป็นครอบครัวเดียวกัน ขึ้นลิฟต์ กำลังขึ้นลิฟต์อยู่จะจะขึ้นลิฟต์ไปไปชั้นห้องพักของตัวเอง
อืม
แล้วทีเนี้ยก็มีฟ้าผ่าลงมาทำให้สายสลิงลิฟต์อะร่วงลงปั้ง ตายทั้งหมดห้าคนเลย ลิฟต์ตัวเนี้ยก็เลยเป็นลิฟต์ร้างโรงแรมก็เลยเป็นโรงแรมร้างไปเลย เนี่ยเขาก็เลยได้แรงบันดาลใจว่า เราต้องไปลองความรู้สึกของการตกลิฟต์ดู
อ๋อ อารมณ์แบบเครื่องเล่นที่แบบร่วงลงมา
ใช่ ตึกอยู่ตรงนู้นเลย
คือ เราตอนนี้เราอยู่ในโซนไหนวะ โซน
ลืมชื่อ โซนฮอลลีวูด
ไม่ใช่โซน park อะโซนฮอลลีโซนฮอลลีวูด
ฮอลลีวูด ใช่ไหม
ซึ่งตรงนี้มันจะมีสองโซน
ดิสนีย์แลนด์พาร์ค
ดิสนีย์แลนด์พาร์คกับ
กับ ดิสนีย์แลนด์พาร์คกับสตูดิโอ
กับโซนสตูดิโอนะครับสองโซน ไอเครื่องเล่นที่แบบเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยอ่ะน่าจะอยู่ตรงดิสนีย์แลนด์พาร์คซะส่วนใหญ่ใช่
กับวอลดิสนีย์ พาร์คใช่
แล้วก็ปราสาทก็อยู่ตรงดิสนีย์แลนด์พาร์ค
ใช่
ก็เดี๋ยวเราจะเดินไปแถวนั้นกันนะครับ ช่วงนี้แบบฝนหยุดต้องแบบรีบรีบรีบถ่าย รีบถ่ายเลย ก็เราเราเจอว่าเรามีปัญหานิดหน่อย <laughs> เพราะว่าตั๋วตั๋วที่เราซื้อมา คือมันได้วัน one day หนึ่งวันอ่ะต้องเลือกไป park หนึ่งใช่ไหมที่นี่มันจะมีสอง
ใช่
park ก็คือดิสนีย์สตูดิโอดิสนีย์แลนด์พาร์คกับสตูดิโอพาร์ค
อ่า
ตอนนี้เราอยู่สตูดิโอพาร์ค ซึ่งจริงๆอ่ะไอที่ปราสาทน่ะมันอยู่ตรงดิสนีย์แลนด์พาร์ค แต่เราเข้ามาตรงนี้แล้วเราก็เลยแบบ
ออกไม่ได้
เออถ้าจะซื้อตั๋วใหม่ก็ไม่คุ้มแล้วตอนนี้มันบ่ายแล้วอ่ะ แล้ววันนี้ก็แบบฝนตก สงสัยเขาอยากให้เรามาใหม่นะครับเขาอยากให้เราแบบยังไม่ต้องเก็บครบวันแรก ใครจะมาถ้าซื้อ park เดียวก็ต้องแบบ ต้องดูให้ดีว่าจะเข้า park ไหนนะ คืนนี้ก็เป็นครั้งแรกของพวกเราเนาะก็เลยอาจจะผิดพลาดนิดนึงแต่ก็เดี๋ยวก็จะพานี่แหละ เที่ยวในนี้ ตอนนี้เรามากินข้าวแล้วนะครับ ข้าวก็อารมณ์เบอร์เกอร์ ข้าวที่นี่เขาราคาประมาณ สิบสี่สิบห้ายูโร ก็พอๆข้างนอกนะ ไม่ได้ไม่ได้ดูแพงมาก ก็ได้อยู่
ได้มาพันกว่าเลยนะ ได้มากำไรมาห้า
ที่นั่งเยอะ ก็ สรุปดิสนีย์แลนด์ปารีสของพวกเราวันนี้ พังครับ <laughs> เพราะว่าฝนตกหนักมากแล้วก็เราเข้าเขาเรียกว่าอะไร
ผิดฟังได้ผิด
คือมันมีสองสอง
สองโซน
สอง park กันนะครับสองโซนแล้วทีเนี้ยบัตรที่เราซื้อมามันเข้าได้โซนเดียวก็คือต้องเลือกเข้าแล้วทีเนี้ยเราดันไปเข้าโซนผิดด้วยนะครับ
เป็นโซนที่ไม่ได้อยากเข้า
เป็นโซนที่ไม่ได้เป็นโซนที่มันไม่มีปราสาทอ่ะเออก็เลย แล้วฝนตกด้วยก็เลยกลับไปปารีสดีกว่าวันนี้ เดี๋ยวไปช็อปต่อที่